นี่คืออนุรักษ์ของไทยใหญ่นะครับ นกโกกองนะครับ ก็จะมีในนี้ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ แต่งครับ สุดท้ายของพวกเรานะครับ นี่คือที่จะขึ้นมาให้ความอวยพรนะครับ มันจะขึ้นมาปรึกษานิดหน่อยก็ต้องขึ้นมาที่นี่นะครับ ร่วมกันมาจากหลายคนนะครับ วันนี้ก็ต้องกลับไปบ้านทุกคนนะครับ ก็ตอนเช้าไป นี่คือผู้นำของเราคือก่อมาจากเมืองผางนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มไทยยุทธทั้งหมดมารวมตัวนะครับ ก็ยังไม่มากันหมดนะครับ ก็ยังเหลือเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็วันสุดท้ายนะครับ ไหนก็ต้องอำลาครูแล้วก็สาวข้างดีจากตามหมู่บ้านทุกคนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็วันนี้ต้องจะมี ขอระลบถึงธงชาติไทยใหญ่นะครับ ก็ตอนเช้า9 โมงกว่านะครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้น โอ้ นั่น เอาค่ะวันการตั้งยำสองบิวซื่อสัตย์จึงได้ โอ้ ยำ
ก็บรรยากาศตอนเช้าต้องขอระลบธงชาติไทยใหญ่นะครับ
หยุด ทั้งหมดทั้งสิ้นเอาข้าวันกันห้องเพียงตรงซื่อสัตย์เจ้าค่ะ คือได้
สู่เจ้าเฮาเป็นคนดีเจ้าสัจจา
ก็เย็น นั่งลงเลยครับ
ทำยำน้ำบ้าไหน สุดยอดไปนี่ครับไปกันตอนเช้านะครับ ก็ได้เห็นกลุ่มหนุ่มๆทุกคนมารวมตัวที่นี่ครับ ก็ได้บรรยากาศมากนะครับ ก็ตามหมู่บ้านมาจากทุ่งเมืองนะครับ ก็มาจากหลายๆหมู่บ้านมารวมตัวหาสาวบ้านปางนะครับ นี่ครับสาวบ้านปาง
แดงพุ่นนั่นแหละ ใช่ไหม พูดดีเลยเนาะ ก็คุยกับคุณหลวงเขาบอกรักของความเจ้านั่นนะ ตั้งสูงพวกเราเตมา เขาเต
นี่คือสาวอย่างของผมนะครับบรรยากาศตอนเช้าสวยงามมากครับ
ย้อนความใหญ่นั้น ย้อนกันตายเลยนั้น เอาปิ๊กมันพงเจ้าของมันเนาะ ปิ๊กเขาเป็นเครื่องบินไปแล้วเนาะ แต่พอมาเนี่ยเดี๋ยวลาก่อนเลย เปิ้นที่ว่าภาษาเขาดี ว่าเขาไหนก็เขาเดี๋ยวเป็นผู้เป็นอะไร
นี่มันจะสาวบ้านปางนะ ถ่ายวันนั้นเนี่ย
ၸႂ်ႈသၢဝ်ဝၢၼ်ႈပၢင်ႇ ၼႆႉ သၢဝ်တႃႈၶွႆႇ။
นี่ครับ สาวต้าข่อยนะครับ แต่ผมกำลังตามหาสาวต้าข่อยนะฮะ โชคไม่ดีครับ ว่าพอดีสาวบ้านปางไม่มาร่วมงานนี้นะครับ ก็ไหนก็ติดตามชมสาวฮั่งลีบ้านต้าข่อยไปนะครับ นี่คือน้องหมอกนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ครับ ดูครับ แต่ขนาดไม่ยิ้มยังสวยนะครับ ตอนเช้าก็โทรศัพท์มือถือใครก็ต้องไซเลนท์ไว้ทุกคนนะครับ มันต้อง concentration นะครับ ต้องตั้งสตินะครับ อันนี้คือวันสำคัญของเรานะครับ แต่ผมก็พูดเยอะเกินไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่วันสุดท้ายนะครับ ก็เห็นเด็กๆ ทุกคนมารวมตัวนี่ก็ผมก็รู้สึกปลื้มมากนะครับ ก็มีกำลังใจมากที่ได้เห็นกลุ่มไทยยุทธเราตั้งตัวได้นะครับ ก็นี่คือครั้งแรกของว่านกาดเต่าของผมพวกเรานะครับ ก็ในนี้ก็ต้องนิมนต์อาจารย์ หรือครูบาอาจารย์มาให้พรนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องให้ใบที่เราเรียนมา เขาเรียกว่า certificate นะครับ Qualification of the Youth Empowerment แล้วก็ Shan Youth Organization. Okay, good morning, ladies and gentlemen. Today is the last day of Shan Youth Organization. So today we would like to say goodbye and thank to the teacher. So that we would like to venerable of the leader of the Shan Youth and the monk of the monastery. So important today. So who watch this video, don't forget to visit the Shan Youth Organization in Keng Tung. So today is very important day. So we will see the beautiful traditional dress of the Shan lady and the gentleman today. So wonderful today. So that we will found that the Shan beautiful birds dancing and the yak. This is to remember the history of Shan people. Let's see. เยอะเลยกัน นี่ครับ ดู สาวต้าข่อยได้เริ่ม เป็นไงสาวน้องเงิน จะกลับบ้านแล้วนะวันนี้นะ กลับทุกวันเลยกัน เป็นไง นอนวัดแล้ว มันเคยปอขึ้นเลยได้ ในกิ๊กทางดีดีด้วยนะครับเนาะ จามติ๊บนะครับ
ပဵၼ်ဝၼ်းလူင်းပၢင်ၽိုၵ်းၽွၼ်ႉႁဝ်း ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ဢၼ်လႆႈပဵၼ်ပၢင်ၽိုၵ်းၽွၼ်ႉမႃးၼႆႉ တေလႆႈၶွပ်ႈၸႂ်ၼိူဝ်ၶူးသွၼ် ၶူးသွၼ်သြႃႇလၢႆး လုင်းၸၢႆးမွၵ်ႇ ၶွင်ႇဝႃႈသိုဝ်ႈထွၼ်ၼၼ်ႉ လႄႈတင်း ၶူးသွၼ်ၸၢႆးၼွၵ်ႈ လႄႈ ၶူးသွၼ်ၵႃႈဢၼ်ပဵၼ်ၸၢႆးၶိူဝ်းလဵဝ်ႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးၶဝ်ၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးပဵၼ်ၶူးသွၼ်ၼႆ ၸင်ႇပဵၼ်မႃးပၢင်ပူႇၽၢင်။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် တီႈၵေႃႉမႃးလူႇမႃးတၢၼ်း မႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ လၢႆၵေႃႉလၢႆၵူၼ်း ဢၼ်ၸႃႉ ႁွမ်းလူႇၼမ်ၼမ်ၵေႃႈမီး ပဵၼ်သႅၼ်ၵေႃႈမီး ႁွမ်းလူႇပဵၼ်မိုၼ်ႇပဵၼ်ႁဵင်ၵေႃႈမီးလႄႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းၶူင်ႁဝ်းၵႂႃႇၵျွင်းၼႆႉ လႄႈတင်း ဢၼ်ႁဝ်းဢၼ်ၼႆႉၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် တႄႉတႄႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ တူဝ်တင်းတင်းမူတ်း။ ပေႃးယဝ်ႉၼႆ သမ်ႉၶိုၼ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ၼိူဝ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် ဢမ်ႇၵၢၼ်ႉဢမ်ႇၶၢၼ်ႉသေလႄႈ ထၢမ်မႃးႁႂ်ႈၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင်တႄႉတႄႉၼႃႇ သုမ်းသွမ်းတႄႉတႄႉဝႃႈ သုမ်းသွမ်းလွင်ႈၼႆႉတႄႉတႄႉဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းႁဵၼ်းမႃးလႆႈ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 17 မႃး တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ် 15 ဝၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွမ်းၵႂႃႇဝၼ်းသိၼ် 2 ဝၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းႁဵၼ်း ႁဝ်းလႆႈသွၼ် ပႃးတင်းမူတ်းၼႆႉ မီးမွၵ်ႈ 13 ဝၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းမုၼ်ၸဝ်ႈ ၽယွၼ်းလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းလဵင်ႉလူလုမ်းလႃးၼႆႉ ႁဝ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ ႁဝ်းလႆႈလဵင်ႉလူလုမ်းလႃး ဢွၼ်လႆႈမႃးယူႇမႃးယင်ႉႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်လႆႈမႃးယူႇမႃးယင်ႉႁႂ်ႈလႆႈသင်ၼႆ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈလဵင်ႉလူၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈၸပ်းလဵင်ႉလူၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေယုပ်ႈယွမ်းၵႂႃႇၵေႃႈပဵၼ်လႆႈ တေဢမ်ႇတူၺ်းထိုင်ၵၼ်ထိုင်ၵႂႃႇၵေႃႈပဵၼ်လႆႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ပေႃးမီးတၢင်းယုပ်ႈယွမ်းၵေႃႈလီ ၶဝ်ႈၽၵ်းၽၵ်းၵၢၼ်ၵေႃႈလီ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၵေႃႈလီၼႆ ၶႅၼ်းတေႃႈပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ် ႁဝ်းၶႃႈ တီႈဝၢၼ်ႈၵၢတ်ႇတဝ်ႇၼၼ်ႉ ၶပ်ႉၶိုင်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ် ဢမ်ႇထိုင်တီႈၵႂႃႇၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းလွႆပၼ်ၵၼ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁူႉထိုင်ၵေႃႈပဵၼ်လႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် တေမီးလွင်ႈထုၵ်ႇၶွင်ႈ ၸိုဝ်ႈယွမ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈပဵၼ်လႆႈ။ တူဝ်ၼႂ်းၵၢၼ်ၸိုဝ်ႈယွမ်းမႃးႁဵတ်းၼႆလႄႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးတူၵ်းယၢမ်းလွင်ႈ ႁွင်ႉသင်ႇတူၵ်းၵႂႃႇ ၸႂ်သင်ႇၵေႃႈ ပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းလွတ်ႈပၼ်ႁိုဝ် တၵႃႇႁဝ်း ဢေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးပၼ်ၵၼ်မႃးၸတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ် 10 ဝၼ်းပၢႆပၢႆ တေၵၼ်မႃးႁႂ်ႈၵေႃႈ
မႂ်ႇသုင်ၶိူဝ်းတႆး ပၢင်သွၼ်ပီႈၼႆႉတႆး ႁိူဝ်ႈႁိူင်းသေၵမ်းၶႃႈ။
ပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆး ႁိူဝ်ႈႁိူင်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ပၢင်သွၼ်ၾိင်ႈငႄႈတႆး ႁိူဝ်ႈႁိူင်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ပၢင်သွၼ်ၾိင်ႈငႄႈတႆး ႁိူဝ်ႈႁိူင်းသေၵမ်းၶႃႈ။
ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆႉတႄႉ ၼႂ်းလိူၼ်
တႄႉ မႄႈၶူးႁဝ်းၼႆႉ လၢတ်ႈဝႃႈမီးဢေႃႈ။ ႁဝ်းၸႂ်ဝႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇ ၼေႃႈ တႄႉၵူၼ်းယူႇဝႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇ ၵေႃႈမႃးလႆႈဝႃႈ ၸိုဝ်ႈသဵင်ၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇၶၢမ်ႇၶျေႃးၼႆႉၼေႃႈ တၢင်းလႂ်
ၸႂ်ႈဢေႃႈ။
တၢင်းလၢႆးဢၼ်ဝႃႈ တႆးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်တဵၼ်းၶၢမ်ႇသွၼ်ႉလႃႈ ပိူၼ်ႈမေႃတၢင်းၼႆႉ တႆးႁဝ်းတေလႆႈမေႃတူၺ်းၼၼ်ႉလႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶတ်းၸႂ် ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်တႆး ၼႆႉ ႁဝ်းမႃးယူႇမေႃဝႆႉ တေလႆႈပဵၼ်ပၢၵ်ႇပၢႆ တေလႆႈပဵၼ်ႁဵင် ႁဝ်းလူဝ်ႇၸႂ်ႉတိုဝ်းဢေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ဢေႃႈ ၸႃႉဢမ်ႇလီ ႁဵတ်းလႃႈလႃႈ ၸၢႆးၶဝ်ယိင်းၶဝ် ၼႆႉ ၼၼ်ႉတီႈပဵၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ ဢေႃႈ ၽူႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢေႃႈ ၼႃႇ ၼႆႉပိူင်ၼိုင်ႈ ထႅင်ႈပိူင်ၼိုင်ႈ ဢၼ်ၶႃႈယၢင်ႇဝႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၸၢႆးၶဝ်ယိင်းၶဝ် ပဵၼ်လူင်းၵႂႃႇ ပၢၼ်သွၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်လႄႈၶဝ် တူၺ်းပႅတ်ႈ ၼီႈပျႃးၼႃႇ ဢသၢၵ်ႈပဵၼ် ဢသၢၵ်ႈႁၢင်ႈ လႆႈဝႃႈတီႈၼႆႈ တူၺ်းပႅတ်ႈ ၼီႈပျႃး ၼႆႉပဵၼ်ဝႃႈ သွၼ်ပဵၼ်တြႃးဝႆႉၼေႃႈ ၼႃႇ ၼႆႉႁႃႉ ပိူင်ၼိုင်ႈ ၼႆႉဝႃႈ ယၢမ်ႈယၢမ်ႈၼႆႉ ၼႆႉၶိုၼ်းတၢင်းမိူင်းၼႆႉ ပေႃးဢၼ်ၼႆႉ လုင်းသြႃႇႁဝ်းၵေႃႈ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉၼမ်ႉၶႅင်ၼႆႉ လိၵ်ႈၼႆႉ လုင်းသြႃႇၶိုၼ်းလႆႈ ပိူၼ်ႈၸွႆႈတြႃးႁဝ်းၵၼ်ယူႇၼႃႇ။
ၸႂ်ႈဢႃႈ။
ပိူၼ်ႈလႆႈၸၢႆးၶဝ် ယိင်းၶဝ် တၢင်းသေ လူင်းဝႃႈ ပၢၼ်သွၼ်ၸဝ်ႈႁေလႄႈၼႆႉလႄႈ မႃးပၼ် တီႈၼႂ်းၸႂ်ယိင်းၶဝ် သိုပ်ႇဝႃႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းႁၢင်ႈၶႅင် ၸိုင်မႃးၵႆႈ ၼႂ်းၶိူဝ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ ႁဝ်းယိင်းၵေႃႈ သွင်ၵေႃႉ တူၺ်းလူး ၵူၼ်းတူၺ်းလူး ယိင်းပီ ယိင်းပီၼႆႉ ၼႆႉၼႆႉ ၸိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇႁၢႆဢႃႈ တီႈလႂ်ႁႃႉ မႃးႁၢႆတူၺ်း ၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းသွၼ်မိူဝ်းဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ႉတဝ်ႈမႃး ဢဝ်ပႅတ်ႈဝႆႉ ၶိုၼ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ဝႆႉဢႃႈ ၼႃႇ ၶီႈယႃႈၶီႈလဝ်ႈၵၼ်ၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႈ။
ၸဝ်ႈ။
ဝႆႉၼမ်ႉၸပ်းယၢပ်ႇယၢပ်ႇၼႆႉ ၼႆႉလႄႈ လုင်းသြႃႇႁဝ်းၶဝ်ႁႃႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉလႄႈ ၸဝ်ႈမႃးၵၼ်ၼႆႉ လိူင်ႈၼႆႉၼႆႉၼႃႇၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ ၼေႃႈ တႃႇတေသွၼ် လႄႈ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းသုတ်းလႆႈမႃး ၶႂ်ႈသွၼ်ၸိူင်ႉသင် မေႃမူတ်း မေႃမူတ်း မၼ်းမီး ၼေႃႈ ၵူၼ်းၸႂ်ႁဝ်း ယႃႇပေဝႆႉ ႁဝ်းမေႃ ႁဝ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းဢူဝ်ႇၶေႇဢိူၺ်း ယႃႇပေဝႆႉၸႂ်ၼႃႇ ယူႇၸႂ်သူ ၵမ်းၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းမေႃဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶိုၼ်းဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းလူဝ်ႇသိုပ်ႇသွၼ်ၵႂႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈလႄႈ ႁဝ်းပိူင်တီႈဢႃးၵူဝ်းတီႈႁူမ်ႈႁဝ်းၵၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈ ပၼ်ႇပၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၼေႃႈ ၸၢႆးၶဝ်ယိင်းၶဝ် လူဝ်ႇၶတ်းၸႂ်ၼႃႇ လုင်းသြႃႇၵေႃႈ ၵူႈယူႇယူႇ မူင်းၵူႈလႄႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃးထႅင်ႈၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ ယိၼ်းၸွမ်းသူးတၢင်ႇပဵၼ်ၼႃႇ သၢႆၸဝ်ႈပဵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မႄႈႁဝ်းၶႃႈ တႄႉဝႃႈ သႃႇၼႃႇ တီႈသႃႇၼႃႇလႄႈ ၽၢၵ်ႇၽၢႆႇသဝ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႄႈ လႆႈယူႇမႃး ႁႂ်ႈပဵၼ်ထူၼ်ႈလႆႈၶႅၼ်းလီၼႃႇ။ တႄႉလႄႈ လုင်းသြႃႇၵေႃႈ မိူဝ်ႈပၢႆၵေႃႈ တႃႇတေၵူႈၸႂ်လႆႈယူႇသေၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
ၶႃႈလႆႈၵေႃႈ မေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းသွၼ်လၢႆးလၢႆးၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ၵူတ်ႉၵၼ် ႁႂ်ႈသွၼ်တီႈလႂ်တီႈၼၼ်ႈ ဝၢၼ်ႈၽႂ်ဝၢၼ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈယႃႇပေလိုမ်းပႅတ်ႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေလၢတ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
ตามความเห็น ตามสอนตามผู้คน ที่ไงไทยเนี่ย เขาได้ มารับความ ที่หนึ่งของตัว ที่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็น ตามผู้คนลงได้ ก็ ภาพเตะตามมาของน้ำปาก กับจากในเจ้าผู้ป่วย แต่เราพาเสีย เจ้ามา ตาดี เป็นความทุกข์ความตาดีเลี้ยงดู กรรมฐานและวันเขา กูหัวกูเฮิรน โหชีกูก็ มันมาเมื่อนั้นถึงเนี่ย สู่ที่รับข้าตั้งเสียได้ เขาอยู่ที่ไหนที่ตรงกับเธอหัวมันเจ๊ครับ เพราะว่าพอเห็นนั้น ตอนหญิงแก้วข้าในมันเกิดความ แล้ว เมื่อข้าในมันน่ะ น้องหลานเขาก็ผู้เดียว อันนั้นเมื่อพ้นมา 20-30 ปีได้ เสียความแม่นค่ะ ยื้อกันเถียงกัน ฆ่ากัน ตายกัน เพราะว่า การศึกการเสือ เข้าแก้ไว้แหละ เมื่อข้าในในเย็น มีดีงามเย็นก็ การตัวปันออกปากในตัวมันก็ เพื่อเมื่อขิงนั่นได้เอาอยู่ว่าถ้าการเมืองอันนี้ เอาแค่สิบไว้ครอบเมืองกันมาเนี่ย พ้นมา 40-50 ปีเนี่ย เอาเมืองลงนั่นเอง มันครอบมาเก็บมาแล้ว เพื่อยามเดียวได้ มันเจอแล้ว มันเปลี่ยน รอบไปมันไปแล้วครับ มันเปลี่ยนเรื่องไหน หนึ่ง อยู่เลย ถามว่าความได้ มาขอบ เอาน้ำมอกะ คุณโลกน้ำมอกะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะเอา ที่เกิดที่ป่า ที่แผ่นดิน ที่เจ้า တီႈတႆးဢုပ်ႉပိူင်ႇထိုင်ၼၼ်ႉ တႄႇမႃးသေတႃႉၵေႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ မႃးၽႅဝ်ထိုင်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းဝဵင်း ၼႂ်းႁူင်းႁဵၼ်း ၼႂ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵူၼ်းၼုမ်ႇၶဝ်တင်းသဵင်ႈ မၼ်းလၢမ်းၶဝ်မႃး မၼ်းယႃႉ ၼမ်ႉၸႂ်ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၼမ်ႉၸႂ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းယႃႉဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ၶႂၢၵ်ႈမိူင်း ၵၢၼ်ၶႂၢၵ်ႈၶိူဝ်း ယူႇၼႂ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ တႃႇတေၵႅတ်ႇၶႄၶိုၼ်းၼႆႉ ၶႃႈၶဝ် ယိၼ်းလီပုၼ်ႈၽွၼ်း ဢၼ်ၼေႃႇတႅၼ်းၶိူဝ်း ၵူၼ်းၼုမ်ႇႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ၶႃႈၶဝ်တေႁၢမ်ႈယူႇ တူဝ်လႆႈယႃႇမဝ်းၵမ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၼႆ ၶႃႈၶဝ်တေႁေႃးၼႆၵေႃႈ ၵူၼ်းႁေႃးၵႂႃႇၼမ်ၼမ် မၼ်းမီးၼမ်ယဝ်ႉ။ လႄႈ မုၵ်ႉလႄႈၸုၵေႃႈ တီႈၼႆႈသင်ႇၼႆႉ တႃႇၼႆႉပၼ်ယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃႈၶဝ်တႄႉ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ပႃးၸႂ် လွင်ႈယဵင်ႇငႄႈႁဝ်း လွင်ႈၵႃႈလွင်ႈၶွၼ်ႉ လွင်ႈႁဵတ်းတႆး တႆးႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်း တႆးၵႅတ်ႇၶႄတူဝ်ၶိုၼ်း ၸိူင်ႉၼႆၸိုင် ဝေးလႃး ဢၼ်တူဝ်ၶႃႈၸႂ်ပိဝ် ႁေလႄႈ တေႁဵတ်း တၢင်းတေၶႂ်ႈၵႂႃႇ တၢင်းသဵၼ်ႈတၢင်းဢမ်ႇလီၼႆႉ တေယုပ်ႈယွမ်းၵႂႃႇ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ တေပွင်ႇၸႂ်လႄႈ တေႁဵတ်း တေၼႄႁႅင်း မိူဝ်ႈသိုၼ်းဝၼ်းဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းလီၵႂႃႇ ၶႂ်ႈသိဝေႇ မၢၵ်ႇလႅင်းလူင် တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မိူၼ်သူၸဝ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ ပဵၼ်ဢူဝ်ႇလင်ႇပိၵ်ႉၶျႅမ်ႇပီႇယၼ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်သင် မၼ်းလဵၼ်ႈႁႅင်း မၼ်းႁၵ်ႉပႅင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵေႃႉလဵဝ် မၼ်းႁဵတ်းဝႆႉဢႃႈ ႁၵ်ႉပႅင်းတူဝ်ၵေႃႉလဵဝ် ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းႁိူၼ်းမၼ်းတေႁၢင်ႈၶႅၼ်းၵႂႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းႁၵ်ႉပႅင်း တင်းဝၢၼ်ႈ မူႇဝၢၼ်ႈတင်းဝၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉတေၶႅၼ်းၵႂႃႇ။ ပေႃးတင်းမိူင်းၼႆႉ မိူင်းၼႆႉတေၶႅၼ်းၵႂႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆ ၶႃႈၶဝ် တူဝ်ၼႆႉ ယၢမ်းၼႆႉ တေဢဝ်ၶွင်မႃးသွၼ်ပၼ် လွၵ်းလၢႆး ပိုၼ်ႉထၢၼ် ၶေႃႈ 13 ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်းၵႂႃႇယဝ်ႉလႄႈ ၵမ်းမႃး ၸဝ်ႈၶူးၶဝ်ၵေႃႈ တေပၼ် ဝႆႉယွင်ႈၵုင်ႇ မိူဝ်ႈပၼ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ ဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆႉ တႃႇတေတေႃႇသိုပ်ႇၵႂႃႇထႅင်ႈ ႁႂ်ႈၵႅတ်ႇၶႄတူဝ်လၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်မီးၸၼ်ႉ မီးထႅင်ႈ လၢႆထၢၼ်ႈလၢႆထၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈတေသိုပ်ႇၶဵၼ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈၵႂႃႇ။ ပေႃးမီးဝႂ်ၸပ်းတူဝ်ဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆၸိုင် ၶဝ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈမိူင်းလႂ် ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းတီႈလႂ် တီႈမိူင်းလႂ်ၵေႃႈ ၵေႃႈလႆႈၶိုၼ်ႈသိုပ်ႇၶိုၼ်ႈထႅင်ႈ ၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉထႅင်ႈၼႆႉ ၸၼ်ႉသုင်ၼႆႉထႅင်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်ႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးမီးဝႂ်ၼႆႉၵႂႃႇၶိုၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးမီးဝႂ်ၼႆႉၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈပၼ်ၶိုၼ်း ပိုၼ်ႉထၢၼ်ၶိုၼ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၶႃႈၶဝ် မၼ်းလီငၢမ်း မိူၼ်တႆးၶိူဝ်းလဵဝ်ဝႃႈၵႂႃႇ ၼႂ်းမိူင်းၶႃႈၼႆႉ ၼႂ်းၵုင်းထဵပ်ႈၶဝ် ၼိုင်ႈၵေႃႉလႂ်ၼႆႉ ပိုတ်ႇၽႄပၼ်ၶိုၼ်း 20 ၵေႃႉ 20 ၵေႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၽႄၵႂႃႇၶိုၼ်း ၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈဝၢၼ်ႈၼႂ်းၶွင်ႁဝ်း တင်းသဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမေႃၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ ပေႃးမေႃၵႂႃႇၼႆၸိုင် မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေပေႃႇပဵၼ်မႃး ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသိုဝ်ႉပႅင်းလွင်ႈယိင်ႈ သီးပႅင်း ၶွင်ၶူဝ်းၶွင် ၶူဝ်းၼုင်ႈတၢင်းဝႆႁဝ်း သီးပႅင်း လွၵ်းလၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႂႃႇ ပဵၼ်ၵႂႃႇ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ် ၼွင်ႉလၢၼ်ၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၸူးၵၼ်ၼႆလႄႈ ပၼ်ဝေးလႃး ၼေႃႈ ပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း လွင်ႈၼႂ်း 15 ဝၼ်းၼႆႉ ၸွၼ်ႈမႃးၶတ်းၸႂ် မႃးႁဵၼ်းဢဝ် မႃးသွၼ်မိူဝ်းၶိုၼ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈ တႄႇပိုတ်ႇပၢင်ပၼ် ၵမ်ႇမၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇႁူဝ်ဢုၼ်ႇ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်တႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ပေႃးၸဝ်ႈၶဝ် ၼွင်ႉၶဝ် ယိင်းၶဝ် ၼေႃႈ တင်းသဵင်ႈၼႆႉ မုၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်း ပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉ ပေႃးဝၼ်းတိတ်ႉ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵေႃႈလီ လိူၼ်လႂ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵေႃႈလီ 1 ဝၼ်း ၸူးၵၼ် ႁဝ်းလိူၵ်ႈဝၼ်းမၼ်း ၼေႃႈ ဝၼ်းတိတ်ႉလိူၼ်တၢင်းသုတ်း ဝၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸွၼ်ႈမႃးၽိုၵ်းၼႂ်းႁူင်းၼႂ်းၵျွင်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈဝၼ်းတိတ်ႉၵူႈပႃႈ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးမႃးၽိုၵ်း ၼႆၵေႃႈ ၸူးၵၼ်ၼႆႉ မႃးၽိုၵ်းၼႂ်းၵျွင်းၼႆႉၶိုၼ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၸွၼ်ႈလိူၵ်ႈဢဝ် ဝၼ်းလႂ်ႁဝ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းၼေႃႈ ၸွၼ်ႈၸႂ်ပၢၵ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈလႆႈဢွၼ်ႁူဝ်ႁဝ်းၸွၼ်ႈႁဵတ်းလႆႈၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းၵမ်ႇမၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ မီးသေတႃႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႉၵေႃႉ ၸွၼ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉ မႃးၽိုၵ်းၶႃႈ။ လွင်ႈမွင်းၵေႃႈမီးၼႂ်းၵျွင်း တႃႇတေႁွင်ႉၽဵင်း ၽဵင်းၵေႃႈမီးၼႂ်းၵျွင်းၵူႈသဵင်ႈ။ တႄႇတွၼ်ႈၼႆႉ တၢင်းၶႂ်ႈၽိုၵ်းထႅင်ႈၶႃႈ။
ၶႂ်ႈၽိုၵ်းဢေႃႈ။
ပေႃးၽိုၵ်းၼႆၼႆႉ လိူၵ်ႈလႆႈဝၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ၊ 1 လိူၼ်ၼႆႉ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵေႃႈလီ၊ 1 ဝူင်ႈၼႆႉ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵေႃႈလီ မႃးၽိုၵ်းပၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵဝ်တႄႉ ၶႂ်ႈလိူၵ်ႈၵူၼ်းပၼ်ၼႆႉ ၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် သူၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈတႄႉတႄႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ก็ไปก็คารวะถึงครูใหญ่แล้วก็เนี่ยจะเอาครูวิธีที่ทั้งหมดเอาออกมานะครับ ก็จบแล้วนะครับวันนี้ครับ
ၼႆႉ သလႃႇ ဢပၼ်ႇထု ဢတေႇဝ
นี่คือมอบวิธีที่ถวายการค่า การผ่อนลำของไทยใหญ่แล้วก็ทำ
ของไทยใหญ่แล้วก็ สาธุ สาธุ สาธุ
ပဵၼ်ၶူးသွၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇ တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆး ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းယုမ်ႇယမ်တူဝ်ၸႂ် ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူႈၵေႃႉလႄႈ ႁႂ်ႈမၼ်းသိုပ်ႇပဵၼ်ၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉသေၵမ်းၶႃႈ။
သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ မႃးၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း သမ်ႉတၢင်တူဝ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလဵၵ်ႉသေတႃႉ ၵေႃႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈပၼ်ၵႂႃႇၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈလႆႈတၢင်တူဝ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းၶူင်ၶဝ်မႃးၶႃႈ။ ၸၢႆးသႅင်မူး ပေႃႈၸိုဝ်ႈၸၢႆးဢွၵ်ႇၶမ်း မႄႈၸိုဝ်ႈၼၢင်းတွၵ်ႇၶႃႈ။ မီးတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၶေႃၽိုၼ်မႂ်ႇယွင်ႈၵုင်ႇသေၵမ်းၶႃႈ။
หนุนนับยำเหมือนฉลายอย่างนี้ก็มา นี่นะ
တူပ်းမိုဝ်းၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼၢင်းမူသႂ် ပေႃႈၸႂ်ၸႃႉတူၺ်း မႄႈၸိုဝ်ႈၼၢင်းႁွမ်ၶႃႈ။ ၶိုၼ်းတွၼ်ႈမႃး ၽိုၼ်မႂ်ႇ ႁူမ်ၸူမ်းၽိုၼ်မႂ်ႇယွင်ႈၵုင်ႇသေၵမ်းၶႃႈ။ ၽိုၼ်မႂ်ႇၶူးၵၢၼ်လၢႆးၼႆႉၼေႃႈ၊ ၽိုၼ်မႂ်ႇၶူးသွၼ်လၢႆးၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၵေႃႈတေသႂ်ႇလႆႈဝႃႈ ၽိုၼ်မႂ်ႇၶူးသွၼ်လၢႆးၼႃႇ။ တူပ်းမိုဝ်းမႃးၼႆႉၶႃႈ။
นี่คือมอบรางวัลที่เรียนจบครู ม.ไทยนะครับ
တူပ်းမိုဝ်းမႃးၼႆႉၶႃႈ။ တူၺ်းတၢင်းၵွင်ႈၶႃႈ တူၺ်းတၢင်းၵွင်ႈၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵႃႈသွၼ်ၵၼ်တီႈဝၢၼ်ႈၼႃႇ။
นางสีฟองครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼႃႇၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းလိုၼ်းသုတ်းယဝ်ႉၼႆလႄႈ ၶႂ်ႈယွၼ်းတိုၵ်းသူၼ်းပၼ် ႁႅင်းပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈမိူင်း ၼင်ႇႁိုဝ်ၾိင်ႈထုင်းတႆးႁဝ်းဢမ်ႇႁၢႆၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမေႃဢွၼ်ၵၼ်ႁၵ်ႉႁွမ်သိမ်းပႅင်း ၾိင်ႈငႄႈတႆးႁဝ်း ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်သေၵမ်းၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၶဝ်တေယွၼ်းၽၢတ်ႇယၢၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ၵႂႃႇၵွၼ်ႇၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။